สวัสดีตอนเช้าครับ FC ทุกคน พากันทุบอะไรเนี่ย
หนอนคูน
หนอนคูน จะเอาไปไหน เอาไปทำอะไร
ไปตกปลา
เอาไปทอด เอาไปทำอะไรนะ
เอาไปตกปลา
อ๋อ ไปตกปลา หนอนทูนเป็นอย่างนี้เองนี่ โอ้โห ไหน ไหน มันอยู่กับอะไร นี่เหรอ ลูกคูน ลูกคูน ผลคูน มันมีรูอยู่
มีรูมันให้ อะไรก็ได้
นี่มันเจาะรูเล็กๆ อย่างเงี้ย เนี่ยมันเจาะรูเข้าไปวางไข่ ทุบ นี่ เป็นอย่างนี้
รูใหญ่ล่ะ
แกะออกมานะ บางตัวก็เป็นนาง เป็นดักแด้แล้ว บางตัวก็ยังเป็นหนอน บางตัวก็เป็นดักแด้แล้ว บางตัวเป็นหนอน เดี๋ยวปิ้งย่างปลากันครับ นี่ปลาทาเกลือแล้ว ย่างปลาหอมๆ ปลาที่เราตกเมื่อวานเนาะ นี่ปลาที่เราตก เอาหนอนคูนนี่แหละครับ ไปตกริมคลองเนาะ ปลาช่อน ปลาดุก ปลาดุกเนี้ยเอามาขังไว้ เชอรี่มันกัด <laughs> กัดแทะเลยเนี่ย ทีแรกมันตัวมันเป็นอยู่ แต่เชอรี่มันกัดแทะตัวลายเลย <laughs> เชอรี่มันกัดดุร้ายมากครับ ถ้าเอาไปขังไว้ในเชอรี่อ่ะ มันจะกัดตาย เดี๋ยวให้ดูเชอรี่ เนี่ย นกขังไว้ในกะละมัง <laughs> เชอรี่นี่แหละมันแทะ มันวางไข่ด้วย เชอรี่เนี่ยแทะเอาปลาเนี่ย เนี่ย แต่ปลาหมอก็เกือบจะแทะ เนี่ย มันยังมีเกล็ดช่วยอยู่ ปลาช่อนก็ยังมีเกล็ดช่วยอยู่ แต่ปลาดุกมันโดนกัดเลย ร้ายนะเชอรี่อะ ขนาดปลาตัวเป็นๆ ยังกัดได้ มันดิ้น มันอยู่ในกะละมังเนาะ สาระก็มีแค่นี้แหละ เชอรี่กัดปลาดุกตาย <laughs> ทาเกลือปิ้งย่างเลย หอมๆ เดี๋ยววันนี้จะไปตกอีกครับ ตกเล่นๆ ไปเนาะ ชมบรรยากาศริมคลอง ท้องทุ่งนา ลมแรง ลมหนาวเข้ามาแล้ว ปิ้งย่างก่อนครับ สุกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ปลาดุก เละตุ้มเป๊ะเลยครับ มันตายเนาะ เชอรี่มันกัดทั้งคืน กัดทั้งคืน สุกแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ ปิ้งย่างปลาค่อ ปลาหมอ ปลาเค็ง ปลาดุก นี่ ปลาค่อ ปลาช่อน ปลาหมอ ปลาเค็ง ปลาดุก ปลาเงี้ยง ปลาดุก ไกลแนง ไกลแนง นี่ กีทาไกลแนง ปลาดุก แซ่บๆ เดี๋ยวเอาไปกินข้าวก่อนครับ แม่ก็กินข้าวเสร็จแล้วมั้ง รอไม่ไหวเนาะ เราก็กินแซ่บๆ ผู้เดียว ผมสุกแล้วครับ FC ทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ แม่กับน้องกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปมัวแต่ปิ้งย่างปลา อันนี้ก็ผัดฟัก ผัดฟักใส่หมู อันนี้ก็ผัดยอดฟักทองใส่ไข่ ยอดฟักทองใส่ไข่ อันนี้ปิ้งย่างปลา กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน แซ่บๆ ครับ ปลาหมอติดมัน ปลาหมอติดมัน นี่ปลาดุกเชอรี่กัด ตายเลย ตายทั้งคืนเลย นี่ปลาช่อน ขออนุญาตกินข้าวครับ FC ทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ กินปลาหมอก่อนเนาะ โอ้โห เดี๋ยวจะไปตกปลาหมออีกอะ
แล้วจะหยิบอะไรยังไง ตรงถั่วของพี่อ่ะ มันหยิบยากอยู่ ฮะ มันก็หยิบยาก เทไง
สูงกว่า
กรอกน้ำให้แม่หน่อย
ยุกินข้าว หลานว่ายุปวด ว่าจะไปตกปลาอีก ติดตามชมคลิปตกปลาหมอด้วยนะครับ ใช้หนอนคูนมาตกปลาหมอ เพราะว่าหน้าแล้งอย่างเงี้ย มันไม่มีไส้เดือนไง ก็เลยใช้หนอนคูน ขออนุญาตกินข้าวครับ แซ่บๆ เรากินข้าวอิ่มแล้ว นี่ ดีเรายังไม่กินตับ อ้าว อ้าว กินอิ่มแล้วยังย่างปลาไม่ทัน
ข้าวไม่อร่อย
กินข้าวไม่อร่อย โอ้ กินข้าวไม่อร่อย กินตับปลาอร่อย เป็นปอบบ่ <laughs> โอ้โห ร้อน ร้อน โอ้ย นั่นไง นั่นไง
ร้อนทำไมไม่กินข้าวไง
เนาะ ไม่กินข้าวแล้วไง
มันกินอิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้วยังกินปลา พอละบ่ <coughs> เครื่องในปลาช่อน นี่เรามัวแต่กินอันนี้ มัวแต่กินปลาหมอ เขามาเจอตัวนี้ เขาว่ากินแต่คนเดียว คนเดียว นู่น กินตับไปเลย แซ่บๆ ครับผม ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ได้ยินเสียงทีวีแทรกไปหน่อยเนาะ สวัสดีครับ อิ่มแล้วครับ เรากินแค่ปลาหมอเนาะ ส่วนปลาช่อนเนี่ย เอาไว้ให้แม่กินข้าวตอนเที่ยงเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่มะม่วงปลาล่อข้าวเข้าปากหน่อย จะเปรี้ยว ไม่มีมะนาวก็เลยกินมะม่วง ส่วนนี้เอาไว้กินตอนเที่ยง เรากินแค่ปลาหมอตัวเดียว ปลาดุก ทุกคน เปรี้ยว เปรี้ยวมะม่วง